ยอมรับอยู่ก่อนแต่งซื้อบ้านด้วยกันแล้วสำหรับหนุ่มหล่ออย่างบอส-ชนกันต์ พูนศิริวงศ์เราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานด้านอื่นมากมายหลากหลายด้านเรียกได้ว่าตอนนี้หนุ่มบอสงานปังมากๆทั้งละครช่อง YouTube สำหรับเรื่องความรักก็แฮปปี้สุดๆเพิ่งครบรอบรัก3ปีไปกับแฟนสาวนอกวงการและซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแล้วโดยล่าสุดหนุ่มบอสได้เปิดใจผ่านสื่อเรื่องของความรักบอกว่าวันเกิดแฟนตอนนี้คบกันมา3ปีแล้วมีคนพิมพ์เข้ามาเยอะว่าเราอยู่ก่อนแต่งหรอเพราะเราก็ซื้อบ้านด้วยกันแล้วก็เป็นคำแนะนำได้สำหรับผมเองการอยู่ก่อนแต่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นเพราะเราจะได้ปรับตัวกันก่อนไงเลยคิดว่าการอยู่ก่อนค่อนข้างสำคัญไม่ได้ซีเรียสจะอยู่ก่อนแต่งหรือหลังแต่งอยู่เพราะความสุขของเราต้องมาอันดับแรกอันดับ2คือความสุขของเราและเขาครอบครัวก็คือคนนี้แต่งแน่นอนครอบครัวค่อนข้างเปิดมากว่าเราตัดสินใจแบบไหนสำหรับ plan แต่งงานผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเพราะผมยังโฟกัสเรื่องงานมากๆอยู่